รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตอนนี้นะคะทัดอยู่ท่ามกลางขุนเขาและกำลังดื่มเครื่องดื่มที่คนทั่วโลกนิยมดื่มมากเป็นอันดับ 2 รองจากน้ำเปล่า ที่สำคัญค่ะยังเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่สร้างวัฒนธรรมการดื่มไปทั่วโลกที่เรียกว่าชานั่นเองค่ะ
ชาเป็นพืชที่นำใบมาชงเป็นเครื่องดื่มมานานกว่า 3,000 ปีแล้ว โดยจีนเป็นประเทศแรก จากนั้นความนิยมในการดื่มน้ำชาก็ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทยด้วย ซึ่งในโลกนี้มีชามากกว่า 1,000 ชนิด มาจากต้นชา 2 สายพันธุ์ ได้แก่กลุ่มชาพันธุ์จีน และกลุ่มชาพันธุ์อัสสัมนั่นเองค่ะ
แต่การจะได้ชามาสักหนึ่งหยดนั้น เชื่อหรือไม่ว่าเรื่องราวของชาเต็มไปด้วยความละเมียดละไมพิถีพิถันที่เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการเก็บใบชา มันเป็นยังไงพี่ต้องเลือก
ก็ต้องมี1ยอดกับอีก2ใบ
อ๋อค่ะ
ครับถึงจะได้ใบชาที่มีคุณภาพ
หรือแม้แต่การดื่มชาสักครั้งก็ไม่ธรรมดา เพราะกลับเต็มไปด้วยศาสตร์และศิลป์ที่ซุกซ่อนอยู่ตั้งแต่การเริ่มรินชา
รสชาเนี่ยจะต้องถูกขับออกมาจนถึงจุดสุดท้ายไอ้การขับออกมาแบบนั้นเนี่ยเราเรียกว่าหานสิ้นเตียนปิงหานสิ้นเตียนปิงหมายถึงว่าหานสิ้นสั่งทหาร
ค่ะ
คือสั่งนะทีละคนนะทีละคนนะทีละคนแบบนั้นนะครับวนไปวนมา
ทุกขั้นตอนนี่มีความหมายของมันหมดเลยเนาะ
ทุกขั้นตอนมีความหมายมีชื่อหมดเลยครับตั้งแต่การเติมน้ำการจุดเตาการล้างทุกอย่างมีชื่อหมดนะครับผม
ค่ะ กลิ่นจะหอมๆ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของชาใบไม้ใบเล็กๆสีเขียวคงไม่ใช่เรื่องธรรมดา ติดตามความมหัศจรรย์ของชาที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาแห่งศาสตร์และศิลป์ได้ในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าชานะคะถือได้ว่าเป็นเครื่องดื่มสากลที่คนทั่วโลกรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดีค่ะโดยเฉพาะชาวจีนนะคะชาถือได้ว่าเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่ติดอันดับต้นๆของโลกดังนั้นจุดตั้งต้นแรกของแท้ในการตามหาความรู้เกี่ยวกับชาค่ะแท้จึงเดินทางมาที่ย่านชุมชนคนจีนที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพก็คือเยาวราชค่ะ เข้ามาที่นี่นะคะเรียกได้ว่าเป็นถนนสายชาเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะไม่ว่าจะมองไปทางไหนนะคะก็เห็นว่ามีแต่ร้านชาเต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้เข้ามาร้านนี้นะคะเห็นชารูปร่างหน้าตาแปลกๆเยอะแยะเลยค่ะนี่ค่ะ ชาที่อยู่ใน ผลส้มค่ะนี่ โอ้ส่วนตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ชานี้นี่น่าทานสุดๆเลยค่ะเพราะว่าหน้าตาคล้ายช็อกโกแลตเลยค่ะ มีชาที่ถูกมัดเอาไว้เหมือนแหนมแบบนี้ด้วยค่ะ เท่าที่เดินสำรวจในย่านเยาวราชซึ่งมีร้านชานับ10ร้านจะเห็นได้ว่าแต่ละร้านก็มีชาหลากหลายรูปแบบที่แตกต่างกันมีทั้งที่ถูกออกแบบอยู่ในกล่องที่มีสีสันสวยงามรูปทรงที่ทันสมัยหรือแม้แต่ชาที่ถูกออกแบบให้เป็นชุดของขวัญเพื่อเพิ่มมูลค่าและทำให้น่าซื้อมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในร้านขายชานะคะก็จะแตกต่างจากร้านขายของทั่วๆไปค่ะเพราะว่าจะมีการจัดโต๊ะเอาไว้แบบนี้นะคะไว้ให้สำหรับผู้ที่มาซื้อชาได้นั่งชิมชากันด้วยค่ะ เฮียคะที่เยาวราชเนี่ยค่ะมีร้านขายชาเยอะแค่ไหนคะเฮีย
ก็ประมาณ10 ล้านอ่ะเพราะที่นี่มันเป็นไชน่าทาวน์มันเป็นแหล่งของ รวมของคนจีนด้วยกันอ่ะแล้วที่ไหนมีคนจีนที่นั่นทุกร้านก็ต้องมีการดื่มชาเพราะคนจีนชอบดื่มชาเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วแล้วชานี่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเมืองจีนก็เป็นเจ้าตำรับปลูกและส่งมาทางนี้ให้เราขายประจำถ้าไม่มีชาก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสืบทอด นะ
อืม
ก็อย่างนี้
ค่ะ
ร้านลิมเม่งกีขายชามาประมาณ40กว่าปีแล้วค่ะเรียกได้ว่าคว่ำวอดอยู่ในวงการชามาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อจึงไม่แปลกใจเลยว่าเข้ามาที่นี่จะเห็นว่ามีชาอยู่หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นชามะลิชาผูเอ๋อหรือแม้แต่ชายอดนิยมอย่างชาอูหลงที่ต้องถูกเก็บรักษาอย่างดีในตู้เก็บที่เก่าแก่พอๆกับอายุร้านเลยล่ะค่ะ
โอ้นี่ค่ะ
บริเวณตู้เก็บชานะคะ นี่จะสังเกตได้เลยว่าเป็นตู้สี่เหลี่ยมนะคะทำมาจากสังกะสีค่ะ วางเรียงซ้อนกันสูงจนถึงเพดานเลยค่ะ แล้วก็ด้านในตู้นะคะ ก็จะมีฝาเปิดปิดค่ะ เป็นช่องกลมๆเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ มองเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่ามีชาที่เป็นห่อๆนะคะ อัดแน่นอยู่ข้างในตู้สังกะสีนี่เต็มไปหมดค่ะทำไมถึงต้องเป็นตู้สังกะสีแบบนี้คะเฮีย
ว่ามันเก็บกลิ่นได้ดี
อืม
แมลงอย่างอื่นเข้าไม่ได้อย่างกินอย่างอื่นก็เข้าไม่ได้พวกลูกเหม็นพวกแฟบพวกนี้ แล้วพวกแมลงสาบจะเข้าไม่ได้ชาเราก็จะเอามาแล้วจะหอมแล้วก็ชง
อืม ค่ะ
ชงแล้วจะมีกลิ่นชาติดไม่มีกลิ่นอย่างอื่นเจือปน
ใช้ตู้พลาสติกแทนได้ไหม
ไม่ได้เพราะมันไม่คงทนแล้วใช้แล้วมันใส่ได้ไม่เยอะด้วยจะได้เก็บได้นานๆสักหลายๆเดือนเป็นปีก็ไม่เป็นไร
อ๋อ เนื่องจากชามีคุณสมบัติในการดูดกลิ่นได้ดี จึงอาจทำให้ดูดกลิ่นสิ่งที่อยู่รอบข้างได้ง่าย ดังนั้นชาที่นี่ส่วนใหญ่จึงถูกเก็บรักษาเอาไว้ในตู้ที่ปิดมิดชิด ผลิตจากสังกะสีซึ่งมีคุณสมบัติในการป้องกันความชื้นและเก็บกลิ่นได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะชาขึ้นชื่อของที่นี่อย่างชา2ชนิดนี้ค่ะ อันนี้คือชาที่ขายดีที่สุดในร้าน
ในร้าน
อันนี้คืออะไรนะคะ
อันนี้คือจุยเซียน
จุยเซียน
จุยเซียนผมจะ
เป็นลักษณะเป็นเส้นๆ
เส้นยาวจะเส้นยาวแล้วดำ
เป็นใบๆอย่างนี้เนาะ ค่ะ
อบไฟถึง
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นที่กวนอิมมันจะเป็นเม็ด
อ
แล้วออกืเขียวเขียว
ม ค่ะที่กวนอิมอันนี้ก็คือเป็นเม็ดๆเขียวๆ
เขียวเขียว
แต่ก็เป็นชาอู่หลงเหมือนกัน
ใช่2,000
สองตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะคะเฮีย
สอง ตัวนี้จะน้ำอ่อนเขียวเขียวน้ำอ่อนหอม
ค่ะ
ตัวนี้จะเข้มชุ่มคอ
อืม ค่ะ
น้ำจะออกเข้มและชุ่มคอ
ก็คือถ้าเกิดใครที่ชอบเข้มๆก็ต้องเลือกฉุยเซียน
ใช่ ชอบเข้มแล้วว่าแก่ๆเลยล่ะรสจัดๆเลย
ส่วนถ้าใครที่ชอบหอมๆสีสวยๆก็ต้องเลือกที่กวนอิม
พ วกที่บอกว่าเพิ่งกินแล้วบอกว่าบอกกินนิดหน่อยแล้วก็บอกขมต้องเอาตัวนี้ล่ะหอมๆ
อืมค่ะ
น้ำอ่อนๆนี่ จะได้ดื่มแล้วอยากดื่มอีกไม่เที่ยวเดียว
อ่า
ดื่มเจออย่างนี้ขมแล้วก็ไม่กินเลย
ค่ะอันนี้คือชาที่ขายดีที่สุดในร้าน
ใช่
ค่ะห่อหนึ่งนี่ราคาเท่าไหร่คะเฮีย
ก็ตัวนี้ก็300 บาทตัวนี้ก็
โอ้
350
โหห่อเล็กๆแค่นี้เหรอ
สูงสุ ดครับ
หอมมากเลยค่ะเฮีย หนูขอดมนิดหน่อย อันนี้จะ ที่กวนอิมจะหอมหอมหวานหวานหอมละมุนละมุน
จะได้ออกหอมน้ำเขียว
ส่วนอันนี้จะหอมแบบกลิ่นใบชา
ไม่ไหม้
มีกลิ่นไหม้
อบไฟถึง
ชาพวกนี้นี่ส่วนใหญ่เอามาจากไหนคะเฮีย
ตัว ก็สั่งมาจากเมืองจีน สั่งมาจากฮกเกี้ยนมณฑลฮกเกี้ยน
ค่ะ
ชาอูหลงนี่เจ้าตำรับของเขาเลย ที่อื่นสู้ไม่ได้
แต่ละร้านก็จะมีชาแบบนี้ขายเหมือนกันไหมคะเฮีย
มีเหมือนกันคือจะว่ามันแตกต่างกันทุกที่ การปรุงและการอบไฟพวกนี้
ค่ะ
มันไม่เหมือนกันเท่านั้นแล้วกินแล้วจะออกรสชาติคนละร้านไม่เหมือนกัน
ซึ่งชาทั้งสองชนิดที่เห็นอยู่นี้ผ่านการปรุงมาแล้วค่ะ แต่วันนี้เฮียก็จะสาธิตการปรุงชาให้ได้ดูค่ะ ซึ่งการปรุงชานะคะก็ต้องอาศัยเทคนิคและความชำนาญ เพราะไม่เพียงแต่เป็นการทำให้ชามีรสชาติดีกลมกล่อมขึ้นเท่านั้น แต่การปรุงชายังถือเป็นสิ่งที่สร้างเอกลักษณ์และรสชาติความแตกต่างของชาของแต่ละร้านออกจากกันได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นในขั้นตอนนี้จึงถือได้ว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของแต่ละร้านเลยก็ว่าได้ค่ะ
ทำไมถึงต้องมีการปรุงชาแบบนี้ด้วยอะคะเฮีย
อ้าวเพราะชามันมาหลายๆอย่าง
อืม
มากินแค่อย่างเดียวมันก็ไม่อร่อย
ค่ะ
ต้องมีหลายๆอย่างหลายๆรสอย่างเงี้ยอันนี้ออกจะ รสหอมหน่อยอันนี้น้อยหน่อยแล้วก็ปรุงแต่งให้มันกลมกลืนเข้าที่กัน
อ๋อ
ชงแล้วชามันจะได้เสมอกันน่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าพ่อค้าขายชานี่ก็ต้องเป็นเชฟปรุงชาด้วย
น่า ใช่มันเหมือนกับกุ๊กอะ
อืม อ่า
กุ๊กทำกับข้าวก็ต้อง
ค่ะ
ปรุงแต่งให้มันอร่อยคนถึงจะมากินกัน
ค่ะ ชาจะอร่อยหรือไม่อร่อยนี่ขึ้นอยู่กับฝีมือเฮียเลย
จะได้ ใช่ใช่อยู่ที่การปรุงด้วยแล้วอยู่ที่ตัวชาด้วย
และนอกจากร้านลิมเม่งกีที่มีสูตรเฉพาะในการปรุงชาแล้ว ก็ยังมีร้านชาอีกร้านหนึ่งที่ยังคงการปรุงชาด้วยวิธีการแบบดั้งเดิมที่ในปัจจุบันไม่ค่อยมีร้านไหนทำกันแล้ว นั่นก็คือการนำชาไปอบไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนก็จะเริ่มจากการนำชาใส่ในภาชนะที่สานมาจากไม้ไผ่จากนั้นนำไปวางบนเตาถ่าน อบไฟทิ้งไว้เป็นระยะเวลาประมาณ 3-5 ชั่วโมงขั้นตอนนี้ต้องอาศัยทั้งทักษะฝีมือและความชำนาญในการควบคุมเวลาและอุณหภูมิของไฟให้เหมาะสม เพื่อให้ได้ชาที่มีรสชาติเฉพาะอันเป็นเอกลักษณ์ในแบบฉบับของร้านชาเยาวราชนั่นเองค่ะ และแม้ว่าเยาวราชจะถือได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งแวดวงน้ำชา ซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นชาหลากหลายชนิดแล้วนะคะ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วในโลกนี้มีชามากมายเพียงใด แล้วชาเกิดขึ้นมานานแค่ไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ช่วงกบจูเนียร์ปี 6ผ่านไปแล้วกับเวทีสัญจรภาคเหนือ งานนี้ห้องประชุมแทบทะลักกับเด็กเหนือที่ข้ามดอยมามากเกือบ 700 คน เวทีนี้นอกจากจะได้ความรู้จากพี่ๆทีมงานกบนอกกะลาแล้ว ยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความสุขจากชุมชนท้องถิ่นเหนืออีกด้วย
อย่างภาคเหนือเนี่ยก็จะมีเพลงประจำภาคเหนือเวลาฟังแล้วทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในจังหวัดของเราค่ะหนูคิดว่าหนูมีความสุขกับมันค่ะ
แม้จะอัดแน่นด้วยความรู้และสร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังสอดแทรกความสนุกที่บอกได้คำเดียวว่าม่วนขนาด
สนุกดีครับได้พบกับเพื่อนใหม่ครับและได้ความรู้เพิ่ม ในสิ่งที่เราไม่รู้ครับ
ติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ทีวีบูรพาและ Facebook กบนอกกะลานะคะ
อย่าลืมส่งผลงานก่อนวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
สนับสนุนความสุขโดย ค่ะ ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่
ประมาณเกือบ 30,000 บาท มีตัวแพงกว่านี้อีกนะ
มีแพงกว่านี้อีก
มีแพงกว่านี้